ฟันรอยฟัน
เขาทำน้ำตาล
ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันจะร่วงใส่นา อันนี้ก็ฟันทิ้งแต่ที่เป็นน้ำตาล
ร่วงใส่นาแล้วเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะไปทับข้าวเขาจะ ที่เขาฟันออกไงแล้วก็โยนมาแต่ว่าที่เขาใช้น้ำตาลก็จะ
อาจารย์ให้เก็บตอนตาลมา
แต่ต้องไปนวดก่อน
มีความฝาดหรือเปล่าถ้ามีก็ อาจจะมีการทำวิจัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ
สดไม่ต้องเอาไป
โอ้
เอาไปด้วย
เยอะเลย
ไปด้วยหมักสดกับหมักไม่สดเอาไปเลย
เพียบเลย
ไป เอาแค่นั้นนะขอให้รู้ไปหาความรู้ก่อนเอาที่แห้งแล้วด้วยก็ได้เทียบกัน
มันยังไม่แห้งดี
เยอะเลย
น่าจะยังไม่แห้งดี ยังไม่แห้ง หมายถึงว่าเขาปั้นตอนที่มันยังสดอยู่
อ๋อ
ต้องมีความฝาดอยู่ในนั้น เอา
กัดเปลือกก็ยังฝาด
มีของให้เล่น
นาทีนึงเนี่ย แค่นั้น ความชื้นมันเยอะก็น้ำหนักมันก็เยอะ
จับตรงนี้ค่ะ
จับตรงนี้ก็ได้นี่เลยจับตรงนั้นเอา
นูน
เอา
ใหญ่นูนที่วัด
เราอยากจะแช่ไว้นานยังไม่ได้ใช้ ลองดู
นูนเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งก็ได้
ตะโนดเลย ลำตะโนด
เปลี่ยนสีแล้ว
ลำตะโนดนะ
จักเลยนะไม่เคยฟัง
ขอไทยมุงหน่อยแต่ไม่ต้องเอามือไป
เกินขีดก็ไม่เป็นไรเราก็เพิ่มน้ำ เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วใครอยากไปลอง ทำน้ำด่าง
บด
ใช้น้ำที่เข้าน้ำด่างไม่ต้องไปใส่ น้ำอีก
อันนี้
แค่นั้นเอาขีดเดียว
ขีดเดียว
ขีดเดียวมาเลย
ลองช่างสิ
ช่างก่อน
ขีดเดียว
ขีดหนึ่ง
ปั่นผลไม้
ขีดพอดีเลย
นี่มันมะพร้าว
อ๋อมีขุยมีส่วนผสมขุยมะพร้าวด้วย
อันนี้ น้ำข้าวไหม
ไปตรงนี้
เดี๋ยวมานี่สิ
ใช้ขุยมะพร้าว
1 ลิตร น้ำด่าง1 ลิตรแทนน้ำเปล่า
อันนี้ไฟโตเมตไงน้ำด่าง
ไฟโตเมต
ไฟโตเมตแทนน้ำด่าง
เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
เหมือนกัน
น้ำ1 ลิตร
ไม่ใช่ถ้าใช้น้ำด่างเนี่ย ใช้น้ำด่าง1 ลิตร แต่ถ้าใช้ไฟโตเมตใช้น้ำ1 ลิตรไฟโตเมต100 ซีซีเท่ากัน
ประหยัดไปอีก
แต่ถ้าใช้น้ำด่าง
ต้องใช้น้ำด่าง
ใช้ตัวนี้ใช้ลิตรนึงไม่ต้องใช้ตัวนี้
ถ้าใช้ตัวนี้ใช้100 ซีซีนะเติมน้ำลงไปลิตรนึง
แต่จะใช้น้ำเปล่าใช้ไฟโตเมตแต่จะใช้น้ำ
ด่าง
น้ำด่างเนี่ย
ใช้น้ำด่างล้วน
ไม่ต้องใช้ไฟโตเมต
ไอ้นี่ไม่ต้องเราไม่ต้องซื้อ
อันนี้ไม่ต้องซื้อ
อันนี้ไม่ต้องซื้อไง
อันนี้
อันนี้300แต่ใช้100 นึง30 บาท
อันนี้ กับนาโนเวท
เท่ากัน
อันนี้ไม่ต้องซื้อ
ไฟโตเมต ต่อครั้งเท่ากับลงทุน30 บาท
ก็ใครขยันใครไม่ขยัน
และขวดใสๆนั่นทำยังไงทำมาจากยังไง
ก็ขี้เถ้า2 ขีด น้ำ1 ลิตร
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันแล้วก็เอามา
ทิ้งไว้คืน
ทิ้งไว้คืนหนึ่ง ก็นานนิดนึง ไม่ต้องเสียเงินก็นานนิดนึง
คืน
น้ำ1 ลิตรกรณีที่เราใช้
อะไรเยอะ
ไฟโตเมต
ยึดมั่นถือมั่นก็เสร็จ
อันนี้เป็นกรณีที่เราใช้ไฟโตเมต ใช่ไหมน้ำ1 ลิตร แล้วก็
น้ำที่เต้าตักผ้าก็ต้องหา เป็นด่าง
ที่เราเป็นกรด
ถ้าเราอยากให้หอมก็เวลา
ผู้ใหญ่ทำ2 ชุดอีก
น้ำยาซักผ้า
ใช้น้ำขี้เถ้าชุดหนึ่งใช้ไฟโตเมตชุดหนึ่ง
มันต้องสับเพิ่ม
จะได้เทียบกัน
มันไม่มีโถอาจารย์
เอาเหรอโถไม่มี
โถไม่มี
อีก1 ลิตร
ยาฆ่าหญ้าถ้าไปเป็นยากันลานะ เนี่ยชุดเนี้ยไปผสมน้ำ200 ลิตรฉีดได้5 ไร่
100
100 ซีซี
100
แล้วฉีดระยะไหน
เอ้าเราฉีดยาลาเมื่อไหร่เราก็ฉีดตัวนี้ไป จะผสมกับไตรโคเดอร์มาก็ไม่มีใครว่าอะไร
หมักไป7 วัน
ตัวเองตั้ง
ตั้งนั่ง
อีกหน่อยอีก นิดนึงนะ
เวลาฉีดไตโคก็กลัวว่ามันจะไปฆ่าตัวเอง
ได้
ได้
สองนั่นสองนั่น200
อีก
มือสั่นยัง
มือสั่นเลย
มือสั่นได้ยัง
บีดหรือมันยังไง คนใช่ไหมจ๊ะ
เอาน้ำล้างหน่อย
อันนี้เราทดสอบกรณีที่ใช้
น้ำด่างได้ไหม
ขุยมะพร้าวอย่างหนึ่งกับกรณีที่ใช้งวงนี่อย่าง งวงตาลงวงตาล
สีออกไหมตอนนี้สีออกไหมเขย่าดูสิ เนี่ย เฮ้ยไอ้งวงตาลจะเข้มปะ ฮะ
เข้มกว่าเข้ม
คนละสี
เดี๋ยวก็ดำ
คนที่คน เขย่าดิ
กำลังไปเอาไม้
ใหญ่ไม้
ไม่ต้องไม้ก็ได้
นี่เงานี่เงาไม้
ไม่ต้องไม้ล่ะ นี่ออกแล้วเนี่ย
คนนี่แหละ
สีเปลี่ยนแล้ว บริหารเอว
อาทิจะกินนะสิอาทิอาทิ ใส่แต่เอวใส่
สอนหน่อยดิ
ใส่ข้างบน
สวยดิทาตะกี้นี่สวยทำไงนะ
ใส่ไปข้างล่าง กระป๋องนิ่งเนี่ย
กระป๋องไม่ใหญ่
มันดำเพราะน้ำออกมาหรือมันดำเพราะ
น้ำว่าน้ำขี้มือ
อ้าวอาจารย์ออกแล้วอ่ะ
นี่ก็ออกครับนี่ก็ออกดำแล้วออกน้ำตาลนิด
ออก ออก
สู้มะพร้าวไม่ได้เลย เขาออกดีกว่า
ไอความละเอียดมันมะพร้าวละเอียดกว่าอันนี้มันเป็นขี้น้ำมันหยาบ
มันป่น
ตากแห้งอาจารย์
อันนี้ต้องบด
ต้องบดละเอียด
ตากให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาบด
แล้วก็บด
มันถึงไม่ค่อย
ลองดู
หั่นก่อนเนาะ
อันนี้น้ำยังใสอยู่
ทุบ
หั่น
แล้วก็หั่นก็ได้
ไม่หั่นเลยหั่นเลยเดี๋ยวไปตากแห้งเดี๋ยวไปบด
แล้วก็ไปบด
เอาใหม่แล้ว
อันนี้เหรอ
ใช่ไหม
อันเนี้ยหั่นเลย มีด
กินเอากินฟาดวะ
นี่
เดี๋ยวเราลองดมก่อนนะ
เขียน
อ๋อเคียง
อันนี้เคียงข้างล่าง
อาจารย์แม่ขอโทษ
หาไม้แบบหาไม้ใหญ่ๆนะทุบ
ก่อน
ทุบถ้าทุบแล้วแทบจะไม่ต้องสับเลยมันแตก ถ้าแก่ๆนะถ้าแห้งๆอ่ะทุบแทบจะไม่ต้องสับเลย
แต่ถ้าสับอย่างนี้ปุ๊บไปใส่เครื่องกับป้าเดียวละเอียด
เขียนว่าอะไร
สารสกัด
น้ำตาล
ขุยมะพร้าว น้ำตาลก็ได้
เดี๋ยว
ปน
ก็ได้ ปน
เอาปนไง
ปนดีกว่าเอาเทออก
ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
พอไหมไหวไหม
ส่งซื้อก็ออกมีเลยออกทุกพัน
อีกจักนิด
ไม่สิงอ่ะแกหาอะไรก็ที่มัน
หมดพอดีเนี่ยนะ
เขียนด้วยนะแกะเนี่ยออกแกะ เปล่าเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวออกไปมันจะเป็น
อ๋อมันสูตรอื่น
มันสูตร
แล้วก็สับตากไว้อีกไหมผู้ใหญ่
จ้าจ้าสับตากเลยเดี๋ยว
พี่ออสมาสับตากหน่อยนะ
สับให้หมดเลย เดี๋ยวถ้ามันเป็น
จ้ะ
ยกอันนั้นมากันเลย อันนี้เราทำรอบสองเพราะเราจะทดสอบกับน้ำด่างหรือไงคะ
อันนี้ใส่น้ำเปล่าไม่ต้องใส่น้ำด่าง
อ๋อใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าอย่างเดียว อันนี้เราจะทำน้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอย่างเดียวใช่ป่ะพี่ออส
น้ำเปล่า น้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ต้องใส่ด่างและ
ไม่ใส่ด่าง
จะทดสอบระหว่าง
ใช่ระหว่างใส่กับไม่ใส่
ทดสอบใส่กับไม่ใส่
กินอะไรใช่ไหม
ได้แล้วอันนี้กลิ่นใกล้เคียงกับกระเดา
ไม่กระติกกระติก
เดากินนี้เดาบดอะไปแล้วทุกวัน
ไม่กิน
สารสกัดดอกตาล
บดแทนเปลือกมังคุด
กับสารมะพร้าว
ใช่
ทั้งสองอย่างนี้ก็ใช้ไฟโตเมตทั้งคู่แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าหนึ่ง
นี่เราใช้ผัวเราไปได้ไม่ต้องกลัว นี่ไม่ต้องลงทุนเลยเนี่ย ไปตายเอาดักนะ
จะลำบากพี่สิ พี่จะต้องไปนอนเฝ้าสวนนี่ต้นตาลต้นกระพูเยอะ
จะหายไปเนาะ
แ
แรกไม่ได้เลย
จะมี เผื่อจะมีคนพยายามปีนขึ้นไป
สีออกเลยนี่น้ำยังใสอยู่
สู้ตัวน้องไม่ได้ใช่ไหมล่ะสู้ด่างไม่ได้ ด่างถ้าด่างสกัดไปดีกว่า
ทุบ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 เดี๋ยวมันแตก แตกแล้วก็ใส่ก้นบด
เมื่อกี้น้ำ1 ลิตรไฟโตเมตเท่าไหร่นะคะผู้ใหญ่
ไฟโตเมต100 ซีซี
100 ซีซีทั้งสองอันนี้น้ำ1 ลิตรไฟโตเมต100 ซีซีส่วนนู้นก็เป็นน้ำเปล่า
เอาเขียนสิ จะกดไม่ถูกเนี่ย
นี่เราทดสอบระหว่างใส่ไฟโตเมตแล้วก็ไม่ใส่แต่ใช้น้ำเปล่า
สกัด
สารสกัดดอกตาล
เขียนว่า
แต่ถ้าเราไม่ใช้ไฟโตเมตเราก็ใช้น้ำด่างที่เรา
หรือสกัดกับน้ำ
สกัดกับน้ำเปล่ามาก็ได้ ที่ว่าตั้งทิ้งไว้คืนนึง
เราจะตั้งทิ้งไว้7 วัน
7 วัน
ครับ
อันไหนคะในพวกนี้ที่เราทำแล้ว
สามตัวแล้วครับ
ค่ะ
3 ตัว เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาดู
ค่ะ
ผลมันออกมายังไง
ค่ะ
ฝั่งนี้
นี่เราก็ติดป้ายเอาไว้ อีกอาทิตย์หนึ่งมาเจอกัน
คนเอาเก้าอี้ไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวก็เสร็จ
แข็ง อ๋อเคาะให้นิ่มก่อนเหรอคะ
ค่ะ
กากเลยคะเนี่ย
กากมะพร้าว
มะพร้าว
เข้มหรือเนาะ
หมดยัง
วิแดงสีแดงมากเลย
หมดแล้ว
ยังมันล้น
ปุ๋ยป่า
บีบก่อน
ไฟอะไรที่เอาไปใส่กัน อันนี้มันมีซิลิก้า
ใส่นี่
มันก็ใช้ง่ายแต่ถ้าปุ๊บมันได้ซิลิคอนไปด้วย แต่ว่าน้ำขี้เถ้าก็ใช้ได้ถ้าเราไม่อยากซื้อ
ขุยมะพร้าวนี่มันดำมากเลยเนาะ
ผมมาก
เนี่ยยาฆ่าหญ้า
ป้องกันโรค ใช้1 ลิตรเป็นยาฆ่าหญ้าใช้100 ซีซีเป็นป้องกันโรค เป็นยาคุมหญ้าไม่ใช่ยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้า
ขุยมะพร้าว
อันนั้นงวงตาล
งวงอ่ะ
เอ้ยตัวนี้ไงเอาขุยมะพร้าว
เนี่ยสีเข้มๆเห็นไหม อย่างละร้อยเนาะ เราดูแล้วท่าทางมันดีไหมเนี่ย
แต่ ผมเอาไปฉีดไอ้นั่นใบไม้เลยครับอาจารย์ ผมเอาไปฉีดไอ้ ฉีดพริกไทย
พริกไทย
ครับใบไม้เลย
ฉีดตอนไหนอ่ะ
ฉีดตอนเย็น
ใบไม้หมดเลย
ครับ
เขาตายไหม
มันเหลืออยู่ใบเดี๋ยวใบเขียวอยู่ใบมันก็ตายไม่ค่อยโดน
ไม่ใช่
ที่จนชุ่มเลย
พริกไทยมันจะตายอยู่แล้วน่ะ วันที่ผมไปดูอ่ะผม
นั่นแหละผมที่เย็นนั่นแหละ
แล้วนึกยังไงไปฉีดพริกไทย
ผมก็อยากจะลองดูว่ามันฉีดเชื้อราโอกาสเชื้อราเลย
มันเป็นเชื้อราอยู่เหรอ
มันไม่เป็นเชื้อราดูมันเฉาๆใบมันหมองๆอยู่
แล้วใบแล้วนี่ไอ้นี่โดนยาหรือเปล่าหรือว่า
อันนี้โดนครับ อันนี้ก็ฉีดเหมือนกันครับตัวเดียวกัน
ยอดดีๆอยู่อีกอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับยอดมันหงิกอยู่แล้วครับ
อ๋อ ยอดนี้เป็นหงิกอยู่แล้ว โอ้
ไอ้นี่มันโดนแรงดันฉีดทะลุเนี่ย
ก็ลงเที่ยวต่อไปก็ลดปริมาณลง เนาะจะใช้100 ซีซีก็ เหลือสัก50หรืออีกทีกลับไปที่เขาอยู่แค่20ลองดู พริกไทยตายเลย ก็อย่างนี้แหละ ได้มั่งเสียมั่งเราจะได้รู้
แต่พอฉีดได้วันหนึ่งอาการมันเหมือนแบบคล้ายๆว่า ใบมันจะ เหมือนใบมันจะ ก็ไม่ว่าใบเหมือนใบมันจะเหี่ยวนิดๆทีแรกก่อนที่จะฉีดอะใบมันจะชุ่มน้ำ
ครับ
งามแบบงามยอดใส่ทุเรียนนะแต่พอฉีดไปวันรุ่งขึ้นนะ มันเหมือนแบบ ใบมันจะ แห้งมานิดนึงมันไม่ฉ่ำ
100 ซีซีไม่น่าเชื่อ ก็
100 ซีซีเยอะนะน้ำ20 ลิตร
น้ำ20 ลิตร
ต้อง20
เราสกัดด้วยด่างไง
แต่ใบมะนาวไม่เป็นไรแต่อาการที่ว่ามีอาการคือว่า ใบมันเหมือนจะแบบ มันจะลักษณะเหมือนจะแห้งอ่ะ แต่มันไม่ถึงกับแห้งมันจะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราใช้ ลิตรหนึ่งต่อน้ำ20 ลิตรนี่ต้นไม้ต้นหญ้าจะตายไหมเนี่ย
ตายนะตายนะ
ฮะ นะเราไปลองดูฉีดดูหญ้า
ฉีดหญ้า
ลองฉีดหญ้า
แต่ผมน่าจะลองผมอยากจะลองฉีดยาวันเพราะว่าใบมะนาวเนี่ยมันมีอาการ
คือ ที่เราใช้ลองกับหญ้าก็คือ1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตร แล้วใส่ไตรโคเดอร์มาไปด้วย
ผมก็ลืมมันนั้นก็ฉีดยาสักหน่อยก็ดีลืม
อันนั้นมันแค่100 ซีซีเอง
อันนี้ลิตรหนึ่ง
มีลิตรหนึ่งไง ที่จะทำเป็นยาฆ่าหญ้าคือลิตรหนึ่ง ต่อน้ำ20 ลิตร แล้วเราก็ฉีดได้ ถ้าเป็นนาก็ได้ไร่หนึ่ง นะลิตรหนึ่งต่อไร่
เป็นใบมะนาวก่อน
สองใบนี่แหละใบหนึ่งเชื้อตายแล้วอีกใบหนึ่งเชื้อยังเป็นอยู่ นี่ใบมันเชื้อยังเป็นอยู่เนี่ยผมไปเด็ดตรงหัวมุมโน่น
ใบเล็กตายแล้ว
ใบเล็ก
หาย
ใบหนึ่งตายแล้วอีกใบหนึ่งยังไม่ตาย
ใบเล็กหาย
ฮะรู้ได้ไง
ปุ่มอะค่ะปุ่มที่มัน ไม่รู้อะสันนิษฐาน
เอา ดูให้ดี ดูให้ทั่วเลยทุกคนเลยเรียนแล้วมันต้องวินิจฉัยได้
โอเครู้แล้วค่ะอาจารย์ว่าใบเล็กกับใบใหญ่นอกนั้นไม่รู้
สันนิษฐานเอา
เอาส่งไปข้างหลังไป เดี๋ยวถ้าใครรู้แล้วออกมา เล่าว่า สังเกตจากตรงไหน แล้วเดี๋ยวค่อยเฉลย ครับได้ครับ ไม่รอเฉลยไม่รอเฉลย
หนูก็อยาก เฉลยแต่ PFP เขาให้หนูถ่ายรูปตอนเกี่ยวด้วย
บอกนี่จะเที่ยงแล้วรอกินข้าวก่อนค่อยไป ไม่รู้เวลา เดี๋ยวก่อน ลงไป ให้เขาคอยแล้วมั่ง ฮะ บอกยังเรียนอยู่ ถ้าเราไม่ไปนี่เขาตัดสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะจะไม่มีรูปถ่ายตอน
รถลงเกี่ยวข้าว
รถลงเกี่ยวข้าวตอนนี้รถกำลังเกี่ยวอยู่
ค่ะ
เอาไปแล้วรีบๆไป
ถ่ายแล้วก็รีบกลับ
ถ่ายแล้วก็มา
ถ่ายแล้วก็มานะ
ถ่ายพื้นรถด้วย
ไม่อย่ารีบไปเดี๋ยว ไปนอนสบายอยู่โรงพยาบาลไม่เอา ค่อยๆไปไม่ต้องรีบทำอะไรไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุนะ เอาไปถึงไหนแล้วไป สุดท้ายแล้ว ใช้ยาปราบแคงเกอร์แล้วรู้ได้ไงมันตายไม่ตาย แต่ผมไปส่องของอาจารย์เสรีแล้วเชื้อตายหมดแล้ว ใบหนึ่งเชื้อยังเป็นอยู่ แต่อีกใบหนึ่งเชื้อตายแล้ว เมื่อทำอะไรก็ต้องตรวจสอบสิ่งที่เราทำว่าผลมันออกมาเป็นยังไง นะเขาเรียกต้องประเมินผลนะ อันนี้อาจจะต้อง มันตายเพราะอะไรยังไม่รู้นะ มันตายเพราะไตรโคเดอร์มาหรือเปล่า หรือว่ามันตายเพราะว่า ไอ้งวงตาล
ไอ้
ไหม เราก็ เดี๋ยวเราไปกลับทีก็จะพิสูจน์ทำไง
ทำไมต้องแยก
ก็ ตอนที่เรา ใช้สองตัวเนี่ยเรากะว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปเบรกไอ้ท่อนยาวๆของไอ้สิ่งที่มันอยู่ ในงวงตาลใช่ไหม คือทำให้มันเกิดเป็น phenolic compound ก็เป็นไอ้ตัวงวงตาลมันอาจจะไม่ใช่ยา แต่ว่าเราเอาไอ้ไตรโคเดอร์มา ไปย่อยสลายไอ้ตัวยาวๆออกมาให้เป็นท่อนสั้นท่อนสั้นมันก็กลายเป็นยา เข้าใจไหม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะที่เราคิดเนี่ยมันถูกหรือเปล่าทีนี้ทำไง เอานี่อย่างหนึ่ง <laughs> ไอ้นี่อย่างหนึ่งฉีด แยก
แต่โคแยกแล้วก็น้ำงวงตาลต้นนึงก็ไตรโค
แล้วมันจะไหม้ไม่ไหม้อะไรเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สุดท้ายมันต้องหา คำตอบที่มันเหมาะสม กว่าจะมาเป็นเรื่องที่สอนกันเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเนาะ หนึ่งต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับไม่ใช่ อะไรมั่วๆนี่ผมก็มั่วไม่เป็น มั่วไม่เป็น มั่วไม่เป็น มันทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปถึงไหนแล้วครับถึงไหนแล้ว
สุดท้ายเอามาส่งด้วยใบ
สุดท้ายก็อยู่ตรงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมเฉลย แล้วก็ดูอีกทีนึงกลับมา ถึงข้างหน้าหน้าห้อง คือทุกคนจะได้มีประสบการณ์จะได้ตรวจดูว่าเอ้ย ฉีดยาแล้วไอ้เชื้อแคงเกอร์มันหยุดไหม คำตอบมีอยู่ในใจของแต่ละคนอ่ะไม่ต้องเฉลยหรอก บอกผมไม่ถามหรอกเดี๋ยวดูซิคำตอบมันจะตรงกันไหม อยู่ข้างหลังถือไว้ก่อนข้างหลังถือไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึง ข้างหลังถือไว้ก่อน สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันต้องมีร่องรอย ของการเจริญเติบโตคือรอบๆวงแผลเนี่ยมันจะมีคล้ายๆน้ำมันซึมอยู่รอบๆแผล คล้ายๆน้ำมันซึมอยู่รอบๆแผล ถ้ามันตายไอ้ตรงที่เป็นวงรอบๆแผลเนี่ยที่เป็นลักษณะเหมือนมันเหมือนน้ำมัน จากใบไม่มีเอากลับดูอีกทีดิใช่ไหม มันมีชีวิตมันก็จะกินน่ะไอ้น้ำมันที่มันอยู่ในใบเนี่ยมันก็กระจายอยู่รอบๆวง และบ่งบอกว่ายังเชื้อยังมีชีวิตอยู่
ถ้าแห้ง ถ้าแห้งก็ตาย
ถ้าแห้งก็ตาย เหมือนกันไหมรอบๆแผล อย่าไปดูไอ้ตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มนั้นมันไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ไอ้แคงเกอร์จะมีชีวิตอยู่ก็คืออยู่รอบๆไอ้ตรงปุ่มๆนั่นแหละ ถ้ามีชีวิตอยู่มันก็คือแสดงอาการมีเหมือนกับไขมันวงรอบอยู่ เอาส่งกลับมาคอยดู เอา ให้ดูกลับมาทุกคนเลยให้เห็นทุกคน ตะกี้วนกลับมาดิ วนกลับมาให้เห็น
ย้อนสอนย้อนสอน
ย้อนสอนอ่ะใครแถวนี้ยังไม่ได้ดูเลยแถวที่สองอ่ะ
ย้อนสอน
จะได้รู้
ก็กลับมาอย่างเดิมมาแหละ
กลับมาอย่างเดิม
มาดูทุกคนเหมือนเดิมมาแหละ
แล้วก็ไปดู ไม่ใช่ที่ใบอย่างเดียวไปดูที่ผลด้วยถ้ามันติดที่ผลน่ะไปดูที่กิ่งด้วย ปกติเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันก็กำจัดเชื้อแคงเกอร์ได้อยู่แล้ว ตกลงมันตัวไหนเป็นตัวปราบ จะรู้ได้ไง ก็ฉีกแยก ฉีกแยก ผสมทิ้ง20 ลิตรมันง่ายดีแล้วฉีดเท่าไหร่ใส่ป๊อกกี้ฉีด ใส่ป๊อกกี้ฉีดแล้วที่เหลือก็เททิ้งลง ไปเสียดายอะไร
ที่เหลือก็ลองฉีดยาเลย
ฉีดยามันต้องเข้มข้นถึงไหนแล้วเห็นไหม เห็นไหมมันต่างกันเห็นไหม แล้วเดี๋ยวใครรับกิ่งส้มไปนะไปตรวจดูด้วย เหมือนไหม เหมือนไม่เหมือน คือนี่ไง ที่เราสอนไปแล้วไง เรื่องความฉลาดสร้างได้อะ ว่า ความรู้มันเกิดขึ้นจากการสังเกตจดจำและเปรียบเทียบ สังเกตจดจำและเปรียบเทียบ นี่เราก็เอาใบสองใบมาเปรียบเทียบกันเฮ้ยเหมือนกันไหม มันไม่เหมือนกันมันก็ต่างกันถ้ามันเหมือนกันแปลว่าอะไร
ไม่ต่าง
ฉีดกับไม่ฉีดเหมือนกันแปลว่าอะไร
ไม่ต่าง
ก็ไม่มีผล
แปลว่าอะไร เอ้าทำไมคิดยากอะ ฮะ
ไม่แตกต่าง
ฉีดกับไม่ฉีดเอามันเป็นโรคสิถึงให้ฉีดปะโถไม่เป็นโรคไปฉีดทำไม เออ
ที่
มันใช้ไม่ได้
กาแฟไปที่
ก็แปลตอบว่ามันเอาไปฉีดแล้วมันไม่ต่างกันแปลว่ามันใช้ไม่ได้แค่นี้กับมันไม่มีผลอันไหนมันฟังแล้วมันดูดีกว่ากัน ไม่ใช่ มันใช้ไม่ได้ถ้ามันใช้ได้มันก็ต้องต่างกันต้องมีอะไรต่างกัน เห็นไหม เนี่ยเราก็เป็นนักวิจัย จริงๆเนี่ย นักเรียนโรงเรียนชาวนาเนี่ยหลักสูตรของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายเก็บเกี่ยวเนี่ย คือสอนให้ นักเรียนเป็นนักวิจัย ถ้าเราเป็นนักวิจัยเราก็จะแก้ปัญหาเองได้ไม่ต้องมีอาจารย์ มันไม่เหมือนกันมันก็ต่างกันมีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้ นะเราสังเกตต้นข้าวนอกนาไปบ้านสักลิน <laughs> ถ่ายรูปไปเฮ้ยแต่กอดีเว้ยเฮ้ยออกรวงด้วยเรารวงเคารพเจ้าของด้วยนะ แล้วในนาไปปลูกไม่เลียนแบบข้าวนอกนา ถามว่าใส่ปุ๋ยเปล่าฉีดยาไหมไม่ใบที่เกลี้ยงหมด แต่ในนานี่ประคบประหงม
ใส่ผมไม่ค่อยเยอะ ตาไม่ค่อยดี